แสดงความดีให้กับรางวัลอีกด้วย ก็ถือว่าน่าติดตามแล้วก็ขอให้ประสบผลสำเร็จและที่ตั้งใจและทุกคนก็ได้ติดตาม แต่สิ่งที่น่าติดตามนะฮะก็ถือได้ว่ารับกระแส ตอบรับจากคนรอบข้าง ซึ่งวันนี้ 2 ประเด็นที่น่าติดตามคุณผู้ชมนะ ซึ่งเป็นน่าติดตามครับ ไอยูจินหลังจากที่เปิดใจในรางวัลได้ 6 รางวัลคุณผู้ชมฮะด้วยความเคารพนอกจากในงานครั้งนี้ครับ ซึ่งเป็นงานที่น่าติดตามกับคู่พัคโกบอมและไอยูอีจินกลับมาหลังจากละคร Life Give Your Tangerines ครับ ยิ้มไว้ในวันที่ล้มไม่หวานครับคุณผู้ชมฮะด้วยความเคารพฮะซึ่งหลังเวทีครับได้สัมภาษณ์เรื่องราวของโมเมนต์สำคัญงานคืนนี้ครับรวมถึงความรู้สึกต่อศิลปินในค่ายเดียวกัน ให้กับร่วมเวทีพัคโกบอมอีกครั้ง ดีใจขึ้นเวทีเองครับไอยูถึงวูส เพื่อนร่วมค่าย ED E d a m ครับ E d a m ครับที่เป็นของแม้วูส ขึ้นเวทีความรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าปกติ พอถึงคิวเวทีของเขา ฉันกลับยิ่งรู้สึกตื่นเต้นแทน ทั้งที่ไม่ใช่เวลาของตัวเองครับเลยค่ะคุณผู้ชมฮะ พอถึงทันที่ไม่ใช่วันเวทีของตัวเองเลยค่ะ เขาทำได้สุดยอดมากจริงๆ ฉันพูดถึงคนข้างๆว่าภูมิใจมากเลยค่ะ เคมีในแห่งปีครับ ใครๆก็ต้องก็รอไอยูแล้วก็พัคโกบอมหนึ่งในไฮไลท์ของงานกลับมาพบกับของสองนักแสดงคู่ขวัญจาก Westlife Give Your Task Nis ครับ Get This ครับซึ่งเป็นว่าน่าติดตาม To Target This ครับ เพราะว่าถ้าติดตามว่าซึ่งแฟนๆที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดไอยูอีจีอึนและพัคโกบอมสร้างเสียงหัวเราะบรรยากาศแฟนๆอย่างสนุกสนานตลอดช่วงงาน วันนี้ได้พัคโกบอมได้รับ Best Couple Award ถึง 2 ครั้ง ทั้งคู่ฉันกับคิมยูจอนค่ะ ฉันเองก็รู้สึกดีใจจริงๆ เพราะมันสะเทือนถึงเคมีและฝีมือการแสดงของเขานะครับ คุณผู้ชมนะระหว่างการนานนั่งโชว์ครับ ดูพูดตลอดเวลาดีมากเลย สนุกมาก เต้นกันเถอะ จบ ฉันเองก็ยังสนุกที่สองเท่าเลยค่ะ แม้แต่ถึงงานยาวๆครับ แต่เพราะเขาไม่มีเวลาเสียเลยเลยค่ะ นี่ฮะ ไม่มีเวลาสักนาทีเดียวนะครับผู้ชมเมื่อปีนี้ครับ แต่ไม่มีวันลืมนะฮะผู้ชมอัลบั้ม คอแคป Big Three ครับ แล้วก็ Art Flower Boot Mat ครับ ซึ่งได้จบละครเรตติ้งแรงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้คือสมบูรณ์แบบที่สุด หนึ่งในชีวิตของเธอ ได้รับรางวัล Letter Ready Format Solo ด้วยค่ะ ซึ่งช่วงเวลาที่น่าทึ่ง และขอบคุณมาก ๆ ปีนี้ฉันทำงานหนักจริง ๆ และก็ได้รับความรักเยอะจนไม่อยากให้ปีนี้ ผ่านมาเลย แฟนๆชาวอินูนะยุนอูอินาห้ามพลาดแฟนยูอินาโกทั้งประเทศเลยนะฮะวันนี้ ระหว่างงาน ฉันคิดขึ้นมาว่า ถ้าชีวิตที่เหลือเหมือน Asia Artist Award 2025 ก็ยังคงดีมากเพราะทุกคนมีความสุขไม่มีใครเศร้าหรือหนักใจฉันหวังว่าเธอทุกคนมีวาแบบนี้เลยค่ะ พอมาถึงวันที่6ธันวาคมนี้ครับจุดสุดท้ายสมบูรณ์ก็คือว่าเขาว่าเธอจดจำวันนี้ที่งดงามที่สุด ในหนึ่งของทุกๆปีแม้ยังตารางงานเหลืออยู่ แต่ได้ ปิดการ 2025 ซึ่งเอเชียอาร์ตรีครับผู้ชม ในงานนี้ครับคุณผู้ชมนะเพราะว่าเป็นปีนี้สำคัญมาก เอาจริงนะถ้าผมว่าติดตามกันตลอดนะคุณผู้ชมเพราะอีกครั้งหนึ่งว่าได้อยู่กับทีมไว้ Get Right Life Get Your Girls List ครับซึ่งเป็น ทุกคนคืนนี้ได้ค่ำคืนนี้ที่สุดมากจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าได้รับรางวัลได้ทั้ง6รางวัลนะครับก็คือว่าประสบความสำเร็จอีกหนึ่งในอันดับนะครับคุณผู้ชมนะน่าติดตามกันได้อีกพีคสุดนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าน่าติดตามว่าเป็นพัคโบกอมเซแรงที่จริงๆถือว่าเป็นนักแสดงหนุ่มพัคโบกอมครับนักร้องและนักแสดง ฮาเยริครับได้สร้างบรรยากาศในการเช้าตรู่ที่เกาสงของไต้หวันครับได้ คู่ไปวิ่งออกกำลังกาย ก่อนจะเข้าร่วมงาน Asian Artist Award 2025 ครั้งที่ 10 นะครับ 6 ธันวาที่ผ่านมาด้วยความเคารพครับเป็นการออกกำลังกายที่น่าติดตามเลยทีเดียวนะในช่วงทางซีรีส์ Best Company จะร่วมกับ ไอยู อีจีนทาง West Life Give Your Tangle List ครับจะทาง Netflix ครับผู้ชมได้รับรางวัล 10 Reality Couple Award คู่กับคิมยูจอนจากละคร SBS ช่อง 2 ครับรวมถึง Moonlight Last By Cloud ครับทำให้กลายเป็นนักแสดงที่คว้ารางวัลคู่ยอดเยี่ยมถึง 2 สาขางานเดียวเป็นสถิติที่หาได้ยากในวงการบันเทิงนะครับคือแม้แต่จะคู่ไอยูอีจีนครับและคิมยูจองนะฮะถึงแม้ความผูกพันกับพัคโบกอมและฮาเยริจะซีรีส์ละครตำนานรีเพย์199 1998นะฮะ1988ผู้ชมนะฮะหรือ2531นะครับเพราะยัง ในรีเพย์1 2531ซึ่งยังคงหนาแฟ้มเช่นเดิมครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่เตรียมกลับมาปรากฏตัวในรวมอีกครั้งในรายการพิเศษนะครับ2521นะครับรีเพย์2521หรือ1988 10 Astrology ครับออกอากาศวันที่19กันยายนนี้ก็น่าติดตามซึ่งให้สัมภาษณ์Star News ครับเปิดเผยว่าในครั้งแรกฉันมาร่วมงาน Asia Artist ค่ะ และบังเอิญวันนี้เพื่อนสนิทกันหลายคนมากด้วยอย่างแชวอนจากเลอเซฟิมและเยนาได้การอบอุ่นต้อนรับอย่างดีนะครับเธอเล่าบอกว่าตอนเช้าโกบอม โอป้าชวนฉันไปวิ่งค่ะ จริงๆแล้ว ฉันก็เป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายเลย และเขาบอกว่าเขาอยากจะออกมาสวยๆ วันนี้ต้องวิ่งนะ เลยถูกลากออกไปวิ่งด้วยกันนะครับ หัวเราะจริงๆนะฮะคุณผู้ชม ฮายาริครับเปิดเผยความรู้สึกเพิ่มเติมว่าเหมือนกับงานบวกกว่าเดิมนะคะ เพราะช่วงอยู่ดีๆ ได้วิ่งโดยไม่คุ้น แต่ก็สนุกดีค่ะ เหมือนได้สร้างความทรงจำครั้งใหม่อีกครั้งในงาน Asian Artist Award 2025 ฉันทำให้มีความทรงจำเป็นพิเศษนะฮะแบบเกิดขึ้นจริงๆนะครับ ซึ่งในงานนี้ครับผู้ชม เพราะว่างานพัคโบกอมครับสร้างความยิ่งใหญ่กว่า 5 รางวัลรวมถึงนักแสดงนำชายแห่งปีนะครับจาก Grand Prize ส่วนไฮดีได้รางวัล Best Actor Award นักแสดงยอดเยี่ยมนะครับ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจก็ในตามนะฮะ ซึ่งเป็นประสบความสำเร็จอย่างจากนักแสดงเรตติ้งสูงสุดนะครับ เท่าที่โลกเคยมีมานะครับ นี่คือสรุปที่น่าสนใจนะ ก็ถือว่าประกาศรางวัลก็ขอแสดงความดีให้กับนักแสดงยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่น่าติดตามก็ติดตามครับ ก่อนที่